สวัสดีค่ะ กลับบ้านมาอยู่กับครอบครัวทีไรแฟนๆก็ต่างฟินๆกันไปนะคะ เพราะว่าได้เห็นหลากหลายโมเมนต์เลยนะของน้อง Lisa ในแบบฉบับลูกสาวของคุณแม่จิตทิพย์อย่างเมื่อวานก็คือน้องไปเดินซื้อดอกไม้แถวปากคลองตลาด แล้วก็ช่วยคุณแม่ถือของใช่ไหมมาวันนี้ค่ะแฟนๆเห็นน้องที่วัดแห่งหนึ่งแถวอยุธยาค่ะ แล้วประเด็นคือ lalisa คนสวยของพวกเราเนี่ยเขานุ่งผ้าไทยผ้าซิ่นด้วยค่ะทุกคนอ่าแล้วเป็นไงคะนี่สินะที่เขาเรียกว่าบาร์บี้สวมชุดไทยเข้าวัด แล้ว feel การท่องเที่ยวของน้องคือแอดมินชอบมากเลยค่ะทุกคนค่ะ คือชิลเวอร์ค่ะ เหมือนจากแบบสูงสุดคืนสู่สามัญอะไรแบบนี้กลับบ้านมาทั้งทีคือใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายมาก แต่นี้ก็ต้องขอชมนะคะว่าน้องนุ่งผ้าไทยผ้าซิ่นแล้วดูสวยมากจริงๆ แม้ตอนนี้จะมีออกมาให้แฟนๆได้เห็นเพียงแค่หนึ่งภาพถ้วนเท่านั้น แต่แฟนๆก็หวังนะคะว่าน้องจะมาอัพลุคสวยๆลุคนี้ลงทาง ไอ จี บ้างอะไรบ้างนะคะอ่ะแล้วก็ลุคเมื่อวานด้วยนะคะ เพราะว่าแฟนๆก็ถูกอกถูกใจเด็กน้อยถักผมเปียกันมากเวอร์ ส่วนผ้าซิ่นผ้าไทยแบบนี้ อันนี้บอกร้านค้าได้เลยนะคะ ว่าเตรียมโซเอาในไม่ช้าได้เลยค่ะ ยังไงก็ต้องขอบคุณน้องนะคะ ที่เลือกหยิบผ้าไทยมาช่วยโปรโมท แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจทั้งในระดับท้องถิ่นแล้วก็ประเทศด้วยนะคะอ่าใดๆก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เจอน้องด้วยค่ะ ที่ให้สเปซกับน้องนะ แล้วก็ไม่มีการไปมุงน้องกัน เพราะว่าน้องเองจะได้ท่องเที่ยวที่ไทยได้แบบสบายใจนะทุกคน แล้วก็จะได้กลับมาท่องเที่ยวที่บ้านเกิดแบบนี้ได้บ่อยๆนะคะ